นี่ค่ะสังฆทานสำหรับทำบุญพรุ่งนี้วันพระนะคะ วันนี้วันเกิด เดี๋ยวพรุ่งนี้วันพระ เดี๋ยวเราจะมาทำสังฆทาน กันนะคะ มีอะไรบ้างเตรียมอะไรมาบ้างนะคะของที่ยายเตรียมมานะคะ อืม อืม เราจะมาทำสังฆทานเองนะคะ คุณยายอืม อืม แล้วก็นี่คือถุงสังฆทานที่เราเตรียมมานะคะ นี่คือ ของที่เราจะมาซื้อทำสังฆทานนะโอ้ยหัวฟูพัดลมพัดหัว มาลองเตรียมกันเลยค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดยายอยแต่ว่าพรุ่งนี้วันพระก็เลยจะ ไปวัด เติมด้วย ยาธาตุนะคะ เราจะใส่ไป อันนี้คือเผื่อ แป้งโยคีเนาะ แป้งนะคะ อันนี้กาแฟ เป็นคนชอบกิน ใส่ไปเลยค่ะทั้งถุงนะคะ ทั้งถุง สบู่นะคะ จะเลือกแต่ของใช้ที่จำเป็น ที่สำคัญ ที่โกนหัวนะคะต้องใช้โกนผมเนาะ แปรงสีฟันยาสีฟัน ก็ ธูปกระเทียมนะคะ ต้องมีนะคะ ก็จะได้สังฆทานไว้ทำบุญพรุ่งนี้วันพระนะคะ ก็คือสังฆทานของเราเสร็จเรียบร้อย นี่ค่ะสังฆทานนะคะ อาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่แต่เราก็ทำด้วย ความศรัทธาของ เราเนาะ